คุณอาจรู้สึกทำไมชีวิตคุณไม่ก้าวหน้า ทำไมคุณหมดแรงตลอดเวลาทั้งที่คุณตั้งใจทำทุกอย่างเต็มที่ บางครั้งมันไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่เพราะมีบางอย่างรอบตัวที่กำลังดูดพลังชีวิตคุณไปทุกวัน และที่สำคัญผมจะบอกวิธีรับมือแบบที่คุณไม่ต้องตัดขาดทุกคน แต่ยังปกป้องตัวเองได้ พร้อมไหม ไปเริ่มกันเลย ทำไมต้องระวังคนพิษร้าย นักจิตวิทยาบอกว่า สภาพแวดล้อมสำคัญกว่าความตั้งใจของเรา คุณอาจมีแรงบันดาลใจเต็มร้อย แต่ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ทำให้คุณท้อแท้ทุกวัน สุดท้ายคุณจะหมดไฟและคิดว่าตัวเองล้มเหลว เพราะอะไร เพราะพลังงานทางอารมณ์คือสิ่งที่ถูกส่งต่อกัน ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่คิดลบมากพอ คุณจะซึมซับนิสัยนั้นมาโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การรู้ว่าใครคือคนพิษร้าย และจัดการอย่างถูกวิธี คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ทำไมต้องจัดการคนพิษร้าย ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนแค่เพราะคุณทำงานหนักขึ้น แต่มันจะเปลี่ยนเมื่อคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผลักดันคุณ ไม่ใช่ฉุดรั้งคุณลงไป นักจิตวิทยาบอกว่า คนรอบตัวคุณคือกระจกสะท้อนตัวตนของคุณในอนาคต คุณใช้เวลากับใครมากที่สุด อีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า คุณจะกลายเป็นแบบเขาในหลาย ๆ ด้าน ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่คิดบวก ขยันมีเป้าหมาย คุณจะดึงพลังนั้นมาโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนพิษร้าย ต่อให้คุณตั้งใจมากแค่ไหน คุณจะหมดไฟจนไม่เหลือแรงทำสิ่งสำคัญให้ตัวเองเลย เพราะพลังงานทางอารมณ์มันส่งต่อกัน และข่าวร้ายคือ คนพิษร้ายส่วนใหญ่มักจะเป็นคนใกล้ตัว เพื่อนสนิท ญาติ แม้แต่คนในครอบครัว วันนี้เราจะมาดูกันว่า สิบ ประเภทคนพิษร้ายที่คุณต้องระวังที่สุดมีใครบ้าง และผมจะบอกคุณว่าต้องทำยังไงเพื่อปกป้องตัวเอง สิบ ประเภทคนพิษร้ายและทำไมต้องห่าง หนึ่ง. คนดูดพลัง หรือ Energy Vampire ลักษณะ ทุกครั้งที่คุณเจอ คุณจะรู้สึกเหนื่อย แม้ไม่ได้ทำอะไร เขาจะเล่าปัญหาไม่จบสิ้น ร้องไห้ ตัดพ้อชีวิต แต่ไม่เคยทำอะไรแก้ปัญหาของตัวเอง ผลเสีย เขาจะดูดเวลาของคุณไปวันละหลายชั่วโมง และทำให้คุณหมดแรงทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ตัวอย่างสถานการณ์ เขาโทรมาระบายทุกครั้งที่มีปัญหากับแฟน คุณฟังไปหลายชั่วโมง แต่วันต่อมาเขากลับไปทำเหมือนเดิม วิธีรับมือ ฟังได้ แต่ต้องมีขอบเขต พูดตรงๆ เช่น ตอนนี้ผมมีเวลาฟัง สิบ นาที แล้วต้องกลับไปทำงานนะ สอง. คนติทุกอย่าง หรือ chronic criticizer ลักษณะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาจะหาข้อเสียมาบอกเสมอ เช่น งานนี้ไม่โอเคหรอก ทำแบบนี้ไม่มีทางสำเร็จ ผลเสีย ทำให้คุณขาดความมั่นใจ กลัวทำผิดพลาด และสุดท้ายคุณจะไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ วิธีรับมือ อย่าเถียง แค่ขอบคุณแล้วทำตามแผนของตัวเอง และพยายามลดเวลาที่ต้องอยู่กับเขา สาม. คนขี้อิจฉา หรือ jealous type ลักษณะไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของคุณ แต่จะพูดจาให้คุณรู้สึกแย่เสมอ เช่น โชคดีนะ เลยได้งานนี้ ดีจังเลยเนอะ มีคนช่วย ผลเสีย เขาจะพยายามดึงคุณลงมาให้เท่ากับเขา และบั่นทอนกำลังใจคุณทุกครั้งที่คุณก้าวหน้า วิธีรับมือ ไม่แชร์ความสำเร็จของคุณกับคนแบบนี้ เก็บพลังงานบวกไว้ให้ตัวเอง สี่. คนที่เอาแต่เรียกร้อง หรือ always taker นี่คือกลุ่มคนที่อันตรายเงียบที่สุด เพราะตอนแรกคุณจะรู้สึกว่า เขาแค่ขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกใช้จนหมดแรง คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม เพื่อนโทรมาเรียกกลางดึกให้ไปรับ แม้คุณเพิ่งกลับบ้านเหนื่อยๆหรือทุกครั้งที่ไปเที่ยว คุณต้องเป็นคนขับรถตลอด แต่พอถึงเวลาจ่ายค่าน้ำมัน เขาเงียบเหมือนหายไปจากโลกนี้ แถมยังมีเพื่อนอีกแบบที่ขอยืมเงินทีละเล็กทีละน้อย แต่ไม่เคยคืนตรงเวลา หรือบางครั้งบอกว่าจะทอนเงินให้ แล้วก็อ้างว่าลืมตลอด ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่นี่คือหนึ่งในสัญญาณของคนพิษร้ายที่จะทำลายชีวิตคุณแบบเงียบๆ สัญญาณของคนแบบนี้ เพื่อนโทรให้ไปรับไปส่งตลอด แม้ไม่ใช่ทางผ่าน เวลาไปเที่ยวทุกคนแชร์กันหมด ยกเว้นเขา บอกจะโอนคืนให้พรุ่งนี้ แต่ผ่านไปสามเดือนก็ยังไม่มีวี่แวว ผลเสีย คุณเสียเวลา เสียเงิน เสียพลังงาน คุณรู้สึกว่ามิตรภาพนี้ไม่แฟร์ แต่พูดออกไปก็กลัวทะเลาะ สุดท้ายคุณจะเกลียดตัวเองที่ยอมเขาตลอด ทำให้คุณหมดทรัพยากรและรู้สึกถูกใช้ ตัวอย่างสถานการณ์จริง เพื่อนโทรตอนคุณกำลังพักผ่อน เฮ้ย เดี๋ยวแวะมารับหน่อยดิ แป๊บเดียวเอง แต่สุดท้ายคุณต้องขับไปไกลถึง สิบ กิโลเมตร เวลาไปเที่ยวทุกคนแชร์กันหมด ยกเว้นเขา บอกจะโอนคืนให้พรุ่งนี้ แต่ผ่านไป สาม เดือนก็ยังไม่มีวี่แวว วิธีรับมือ หนึ่ง ตั้งขอบเขตอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน เช่น ช่วงนี้ผมไม่สะดวกรับส่งนะ ขอพักรถหน่อย ถ้าเขายืมเงินให้คิดว่านั่นคือเงินที่คุณยอมเสียได้ เพราะถ้าคุณต้องตามทวงคุณจะเสียความรู้สึกมากกว่า สอง อย่าให้บ่อยจนกลายเป็นความเคยชิน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณยอมตลอด มันจะไม่มีที่สิ้นสุด ห้า คนชอบเปรียบเทียบ หรือ comparison addict ลักษณะทุกอย่างต้องแข่งกัน คุณซื้อมือถือใหม่ เขาจะบอกว่า ของฉันดีกว่า คุณได้งานใหม่ เขาจะบอกว่า เงินเดือนฉันเยอะกว่า ผลเสีย คุณจะติดกับดักเปรียบเทียบ และลืมเส้นทางของตัวเอง วิธีรับมือ หยุดเล่นเกมของเขา ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร นอกจากตัวเองเมื่อวานนี้ หก คนทำตัวเป็นเหยื่อ หรือ always victim ลักษณะ ทุกปัญหาของเขาโทษคนอื่น ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ผลเสียจะทำให้คุณรู้สึกต้องช่วยตลอด จนเสียเวลาและพลังงานมหาศาล วิธีรับมือ ไม่แก้ปัญหาแทน ถามกลับว่า คุณคิดว่าจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ เจ็ด. คนขี้โกหก หรือ pathological liar ลักษณะ พูดอะไรต้องมีเวอร์ชั่นแต่งเสมอ ข่าวลือ คำพูดลวง คุณจะไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรหลอก ผลเสียทำลายความไว้วางใจ และอาจทำให้คุณเดือดร้อนทางงานและความสัมพันธ์ วิธีรับมือ เช็คข้อมูลก่อนเชื่อ และจำกัดการแชร์เรื่องส่วนตัวกับเขา แปด. คนชอบนินทา หรือ gossip lover ลักษณะ คุยแต่เรื่องคนอื่น และถ้าเขานินทาคนอื่นกับคุณ วันหนึ่งเขาจะนินทาคุณกับคนอื่นแน่นอน ผลเสียทำให้บรรยากาศเป็นลบ และคุณเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เลย วิธีรับมือ เปลี่ยนเรื่องคุย หรือถอยออกจากวงสนทนา เก้า. คนที่ไม่อยากให้คุณสำเร็จ หรือ Dream Killer ลักษณะ ทุกครั้งที่คุณเล่าความฝัน เขาจะบอกว่า อย่าเพ้อฝันเลย มันยากเกินไปสำหรับเธอ ผลเสียทำให้คุณเริ่มสงสัยตัวเอง และเลิกทำสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ วิธีรับมือ อย่าแชร์ความฝันกับเขา เก็บพลังงานนั้นไว้ทำงานเงียบๆ สิบ. คนที่แกล้งเป็นเพื่อน หรือ fake friend ลักษณะ เวลาคุณสำเร็จเขาหายไป เวลาคุณล้มเหลว เขามีความสุข และแอบแทงข้างหลังคุณตลอด ผลเสียทำลายความมั่นใจ และทำให้คุณสูญเสียโอกาสจากการถูกใส่ร้าย วิธีรับมือ ตรวจสอบด้วยการสังเกตว่าเขาดีใจจริง ๆ กับความสำเร็จของคุณหรือไม่ทำอย่างไรถ้าคนพิษร้ายเหล่านี้คือคนใกล้ตัว นี่คือคำถามยากที่สุด เพราะบางครั้งคนพิษร้ายอาจเป็นเพื่อนสนิท ญาติ หรือแม้แต่คนในครอบครัว สาม วิธีเอาตัวรอดโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ หนึ่ง ลดเวลาไม่ตัดทันที อย่าตอบสนองมากเกินไป สอง สร้างขอบเขตชัดเจน เช่น ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน สาม สร้าง circle ใหม่ หาเพื่อนที่มีเป้าหมายเหมือนคุณ สนับสนุนคุณจริง ๆ จำไว้นะ การดูแลสภาพแวดล้อมของคุณสำคัญไม่แพ้กับการพัฒนาตัวเอง สัญญาณว่าคุณเริ่มมีพลังชีวิตกลับมา เมื่อคุณเริ่มห่างจากคนพิษร้าย คุณจะรู้สึกว่า หนึ่ง มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น สอง ไม่เครียดแบบไร้เหตุผล สาม กล้าลองสิ่งใหม่ๆ สี่ มีพลังงานบวกและมีสมาธิกับสิ่งสำคัญจริง ๆ นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินถูกทาง คนพิษร้ายมีอยู่ทุกที่ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้เขามีอิทธิพลต่อชีวิตคุณหรือไม่ จำไว้นะ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่คุณเลือกอยู่ใกล้ด้วย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนคุณ และคอมเมนต์บอกผมว่า คนแบบไหนที่คุณอยากตัดออกจากชีวิตของคุณมากที่สุด แล้วเจอกันคลิปหน้า